เอาว่าตามเนอะพุทโธทีปังกโล โลกทีปัง อากาสกสินัง วิโสทยิธัมโมทีปังกโล โลกทีปัง อากาสกสินัง วิโสทยิสังโฆทีปังกโล โลกทีปัง อากาสกสินัง วิโสทยิพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า จงมาเป็นดวงประทีปแก้ว ส่องทางสว่างสวรรค์นรกให้ข้าพเจ้า รู้แจ้งเห็นจริง ในกาลบัดนี้ด้วยเถิด พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ เอามือลงนั่งตามสบาย ทำใจให้สบาย